บริหารท่ากระดูกหลัง
เมื่อกี้เรายืนเนาะสำหรับคนที่แข็งแรงแข็งแรงหนุ่มๆสาวๆแต่ถ้าอายุเยอะก็ต้องนั่งเลยครับ เพื่อช่วยการทรงตัว ก็เริ่มจากข้อแรกเหมือนกัน ข้อแรกนะครับแล้วก็ดันแล้วก็ ยืด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็มาที่ข้อที่2เหมือนกัน ดันแล้วก็ยืดไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ดันมาเรื่อยๆขึ้นมาทีละข้อทีละข้อ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ข้อที่4ละ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ข้อสุดท้ายมันสุดแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10